ใครๆ ก็อยากมี Passive Income ใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนึ่งในวิธีที่บอกเลยว่าฮิตมากๆ นั่นก็คือการลงทุนในหุ้นที่จ่ายปันผลให้เราทุกเดือนเลยครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้เนี่ย เราจะเริ่มกันตั้งแต่ภาพกว้างๆเลยครับว่า Passive Income มันคืออะไร แล้วค่อยๆ เจาะลึกลงมาที่พระเอกของเราหุ้นปันผลรายเดือน จากนั้นเราจะไป สอง case study ที่น่าสนใจมาก ๆ อย่าง Realty Income หรือตัวย่อ O ที่หลายคนรู้จักกันดี ดูตัวเลขของเขากันแบบชัดๆ แล้วก็แน่นอนครับ ต้องดูความเสี่ยงด้วย ก่อนจะจบด้วยคำถามสำคัญที่นักลงทุนต้องขบคิดกันครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย การตามล่าหา passive income ครับ ก็คือการทำยังไง ให้มีเงินเข้ากระเป๋าโดยที่เราออกแรงน้อยที่สุด คำว่า passive income เนี่ย ถ้าให้พูดแบบบ้านๆเลยนะคะ มันก็คือการที่เราให้เงินไปทำงานแทนเรานั่นแหละครับ เป็นรายได้ที่ไหลเข้ามาเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเฝ้ามันตลอดเวลา ลองนึกภาพดูสิครับ อาจจะเป็นค่าเช่าคอนโด เงินปันผลจากหุ้นที่เราซื้อไว้ หรือค่าลิขสิทธิ์ต่างๆ นี่แหละครับคือเป้าหมายสูงสุดของหลายๆ คนเลยที่อยากจะมีอิสรภาพทางการเงิน แล้วถามว่าเราจะสร้าง passive income จากอะไรได้บ้าง โอ้โห มีหลายทางเลยครับ ตั้งแต่แบบคลาสสิกอย่างการปล่อยเช่าอสังหา ไปจนถึงยุคดิจิทัลอย่างการทำคอร์สออนไลน์ ขายของดิจิทัล ทำ affiliate marketing และแน่นอนอีกหนึ่งวิธีที่ฮิตตลอดกาลก็คือการลงทุนในหุ้นปันผล ซึ่งนี่แหละครับ คือเรื่องที่เราจะมาขยี้กันในวันนี้ โอเคครับ พอเรารู้จักช่องทางต่างๆ แล้ว ทีนี้เรามาซูมเข้าไปที่พระเอกของเรากันเลย หุ้นปันผลรายเดือนมันคืออะไร แล้วทำไมมันถึงเจ๋งนักสำหรับคนที่อยากได้เงินเข้ากระเป๋าทุกเดือน หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับหุ้นที่จ่ายปันผลทุก สาม เดือนหรือทุกไตรมาสใช่ไหมครับคำถามคือ แล้วแบบรายเดือนมันดีกว่ายังไง คืออย่างแรกเลยมันตรงกับไลฟ์สไตล์เรามากครับ ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่เราก็จ่ายเป็นรายเดือนใช่ไหมครับ พอมีเงินปันผลเข้ามาทุกเดือน มันก็เหมือนมีเงินเดือนอีกก้อนแล้วเข้ามาช่วยเลย จัดการง่ายกว่าเยอะ แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือเรื่องของการทบต้นครับ พอได้เงินมาปุ๊บ เราเอาไปลงทุนต่อได้ทันที ไม่ต้องรออีก สาม เดือน พลังของดอกเบี้ยทบต้นมันก็จะทำงานได้เร็วขึ้นไปอีก เหมือนติดเทอร์โบให้เงินของเราเลยครับ พูดมาขนาดนี้แล้ว เราต้องไปดูตัวอย่างจริงกันหน่อยครับ และถ้าจะพูดถึงหุ้นปันผลรายเดือน จะไม่พูดถึงบริษัทนี้ไม่ได้เลย นั่นก็คือ Realty Income ครับ หรือที่ในวงการเขารู้จักกันในชื่อย่อสั้นๆว่า O ตัว O นี่แหละครับ ซึ่งบริษัทนี้เป็นกองทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือที่เราเรียกกันว่า REIT คือบริษัทนี้เขาชัดเจนในจุดยืนของตัวเองมากครับ ชัดเจนขนาดไหน ขนาดที่ว่าเขาไปจดทะเบียนการค้าชื่อตัวเองเลยว่า The Monthly Dividend Company อาร์ เอ็ม ก็คือบริษัทปันผลรายเดือนนั่นแหละครับ โอ้โห แค่ชื่อก็บอกทุกอย่างแล้ว ไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเลย และที่บอกว่าเขาทำตามชื่อเนี่ย มันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ นะครับ ดูตัวเลขนี้สิครับ หกร้อยหกสิบเอ็ด นี่คือจำนวนเดือนติดต่อกันที่บริษัทนี้จ่ายเงินปันผลมาตลอด ไม่เคยขาดเลยสักเดือนเดียวตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมา สุดยอดมากจริง ๆ ครับ เอ๊ะ แต่เมื่อกี้เราพูดถึงคำว่า REITs บางคนอาจจะยังไม่คุ้นเคย มันคืออะไรกันแน่ อธิบายง่าย ๆ เลยครับ REIT ก็คือบริษัทที่มีธุรกิจหลัก คือการเป็นเจ้าของอสังหาที่สร้างรายได้ เช่นตึกออฟฟิศ ห้างสรรพสินค้า โกดังสินค้า และเขาก็เก็บค่าเช่า และที่สำคัญคือ ตามกฎหมายแล้วเนี่ย REIT จะต้องจ่ายกำไรเกือบทั้งหมด หรืออย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คืนให้กับผู้ถือหุ้นในรูปแบบของเงินปันผลครับ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงจ่ายปันผลได้สม่ำเสมอ ทีนี้มาดูโมเดลธุรกิจของ Realty Income กันบ้าง ว่าทำไมมันถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้ คือเขาเป็นเจ้าของอสังหาเชิงพาณิชย์มากกว่า หมื่นห้าพัน แห่งเลยนะครับ แล้วเขาก็ปล่อยเช่าแบบระยะยาวด้วยสัญญาที่เรียกว่า net lease ซึ่งสัญญาแบบนี้มันเจ๋งตรงที่ว่าคนเช่าเนี่ยจะต้องเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายจิปาถะส่วนใหญ่เอง เช่น ค่าภาษี ค่าประกันทำให้รายรับของ Realty Income เนี่ยค่อนข้างนิ่งและคาดเดาได้ง่ายมากๆเลยครับ โอเคครับ รู้จักโมเดลธุรกิจกันไปแล้ว ทีนี้ได้เวลามาส่องตัวเลขจริง ๆ กันบ้าง เราจะมาดูผลประกอบการล่าสุดจากไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ของ Onodis กัน ดูตัวเลขแรกนี่ก่อนเลยครับ อัตราการเช่า เก้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์โอ้โห แปลว่าอะไรครับ แปลว่าในบรรดาทรัพย์สินทั้งหมดของเขาเนี่ย มีห้องว่างน้อยมากๆ แทบจะเต็มตลอดเวลา นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนเลยว่า พอร์ตของเขาแข็งแกร่งแค่ไหน แต่ถ้าคิดว่าตัวเลขเมื่อกี้สุดยอดแล้ว มาดูตัวนี้ครับ หนึ่งร้อยสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์นี่คืออัตราการเก็บค่าเช่าเมื่อมีการต่อสัญญาใหม่ หลายคนอาจจะงงมันเกินร้อยได้ยังไง คืออย่างนี้ครับ มันหมายความว่าพอสัญญาเช่าเดิมหมดอายุลง เขาสามารถปล่อยเช่าต่อได้ในราคาที่แพงกว่าเดิมอีก ไม่ใช่แค่เท่าเดิมนะ แพงกว่าเดิม นี่มันแสดงให้เห็นถึงพลังในการต่อรองและทำเลทองของเขาเลยครับว่า มีแต่คนอยากได้ แล้วเรื่องหนี้สินล่ะ เป็นยังไงบ้าง อัตราส่วนหนี้สินสุทธิต่อกำไรก่อนหักดอกเบี้ย และภาษี หรือที่เรียกยากๆว่า EBITDA เนี่ย อยู่ที่ ห้าจุดห้า เท่าครับ ซึ่งในมุมมองของนักวิเคราะห์แล้ว ตัวเลขระดับเนี้ยถือว่ายังโอเค ยังบริหารจัดการได้ไม่ได้น่าเป็นห่วงอะไรครับ สถานะการเงินโดยรวมก็เลยยังถือว่าแข็งแรงอยู่ และสิ่งที่ตอกย้ำความมั่นใจของผู้บริหารได้ดีที่สุดก็คือเรื่องนี้ครับ เขาประกาศปรับเพิ่มเป้าหมายการลงทุนสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า จากเดิม สี่พัน ล้านเหรียญ เป็น ห้าพัน ล้านเหรียญ ทั้งทั้งที่ช่วงนี้ดอกเบี้ยก็ยังสูงอยู่นะครับ แสดงว่าผู้บริหารเขามองไปข้างหน้าแล้วว่า ยังไงก็ไปต่อได้สบายๆ โอเคครับ เราเห็นแต่ด้านดีๆ มาเยอะแล้ว แต่เหรียญย่อมมี สอง ด้านเสมอใช่ไหมครับ เพื่อให้ข้อมูลรอบด้านที่สุด ต่อไปเราจะไปดูอีกฝั่งกันบ้าง นั่นก็คือความเสี่ยงและความท้าทายที่ Realty Income กำลังเผชิญอยู่ครับ และนี่คือคำถามสำคัญเลยครับ ที่นักวิเคราะห์หลายคนเริ่มตั้งข้อสงสัย ว่าไอ้เงินปันผลที่ดูเหมือนจะมั่นคงนักหนาเนี่ย มันปลอดภัยสุดๆ อย่างที่เขาว่ากันจริงหรือเปล่า มันมีจุดที่น่าสนใจอยู่จุดหนึ่งครับ คือถึงแม้ว่ารายได้รวมของบริษัทจะโตขึ้นนะ แต่พอมาดูตัวเลขที่สำคัญมาก ๆสำหรับธุรกิจ REITs อย่าง เอ เอฟ เอฟ โอ หรือกำไรจากการดำเนินงานต่อหุ้น ตัวเลขนี้กลับลดลงนิดหน่อยเมื่อเทียบกับปีก่อน เหลืออยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ดอลลาร์ต่อหุ้น เอ๊ะ รายได้รวมเพิ่ม แต่กำไรต่อหุ้นลด มันเกิดอะไรขึ้น เหตุก็มาจากปัจจัยท้าทายหลัก ๆ เหล่านี้เลยครับ ข้อแรกเลยคือเรื่องดอกเบี้ยครับ พอดอกเบี้ยเป็นขาขึ้น ต้นทุนกู้เงินมาลงทุนของบริษัทก็สูงขึ้นตามไปด้วย ข้อ สอง คือความเสี่ยงเรื่องผู้เช่าครับ โดยเฉพาะผู้เช่าที่ได้แถมมาตอนไปซื้อกิจการอื่น อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่าลูกค้ารายเดิม และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือการเพิ่มทุนครับ คือบริษัทออกหุ้นใหม่มาขายเพื่อระดมเงินไปขยายธุรกิจ พอจำนวนหุ้นมันมากขึ้น ตัวหารมันก็เยอะขึ้น กำไรต่อหุ้นก็เลยลดลงได้ นี่แหละครับ คือที่มา เอาล่ะครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว หลังจากที่เราเห็นทั้งข้อดีและข้อควรระวัง คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วหุ้นแบบนี้มันเหมาะกับใครกันแน่ เรื่องนี้ต้องตอบว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายการลงทุนคืออะไรครับ ถ้าเป็นนักลงทุนสายเน้นรับเงินปันผล คืออยากได้กระแสเงินสดเข้ามาในพอร์ตสม่ำเสมอทุกเดือน ไม่ได้คาดหวังว่าราคาหุ้นจะโตหวือหวา Realty Income ก็อาจจะตอบโจทย์มาก ๆ แต่ถ้าเป็นนักลงทุนสายเน้นการเติบโต หรือสายซิ่งที่อยากเห็นราคาหุ้นวิ่งขึ้นไปแรงๆ หุ้นตัวนี้ก็อาจจะดูน่าเบื่อไปหน่อยครับ เพราะหัวใจหลักของมันคือความสม่ำเสมอ ไม่ใช่ความหวือหวา สุดท้ายนี้เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ไปขบคิดกันต่อครับว่า ในโลกที่ดอกเบี้ยยังสูงอยู่แบบนี้ และการเติบโตต่อหุ้นก็เริ่มชะลอตัวลง เราจะให้น้ำหนักระหว่างความสม่ำเสมอของเงินปันผลรายเดือน ที่เป็นเหมือนคำสัญญา กับความท้าทายเหล่านี้อย่างไร นี่แหละครับคือโจทย์ใหญ่ที่แต่ละคนต้องหาคำตอบด้วยตัวเองก่อนตัดสินใจลงทุน